คุณเคยรู้สึกไหม ว่าอะไร ทำให้เราอยากออกเดินทาง
ผมเอาเส้นเล็กนะครับพี่
ครับผม น้ำตกน้ำใสหรือต้มยำ
เอาเส้นเล็กน้ำตกครับ
ในช่วงสายของวัน ผมอยู่ที่อำเภอบ่อเกลือ ซึ่งเป็นช่วงที่เข้าสู่ฤดูหนาวของบ้านเรา
ตอนเจ้าหนาวกี่องศานะพี่
อย่างนะครับ
ตอนมาเจ้า ประมาณกี่องศาผมก็
ประมาณ13ครับ
13 องศากะ
ใช่
โอ้โห
เย็นสบาย
คนก็ปกตินะพี่เนาะช่วงวันปกติถ้าเป็นวันหยุดก็จะหนักเนาะ
ใช่ครับ
บ่อเกลือเป็นสถานที่ที่หลายคนหากได้มาเมืองน่านแล้ว ไม่ได้แวะมาถือว่ายังมาไม่ถึงเมืองน่าน สถานที่แห่งนี้มีเรื่องเล่าประวัติความเป็นมาของคนโบราณ ที่ค้นพบการต้มเกลือบนภูเขา ซึ่งเป็นเรื่องเล่าที่น่าแปลก ต่อมาก็ได้ถูกโยงเป็นแหล่งท่องเที่ยว ที่สร้างรายได้ ให้ชุมชน และมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน
สวัสดีครับ มักอันนี้จืออย่างนะครับ
เขาวัวเขาควายค่ะ
ของว่าเขาควายอะ
เป็นเขาวันเป็นเนื้อ
อ๋อมันส้มนักก็ครับ
ถ้าชอบกินแบบไหนเจ้าถ้าแบบ
ส้มมาหลายเนาะ
อ๋ออันนี้นี่ดองอันนี้จะแจ่อิ่ม20
นี่ถ้าแพ็คนี่กี่บาทครับ
บาทเจ้า
จะอีก20 บาทถ้าเป็นแบบนี้นะครับ
แล้วก็อันนี้ 50เป็นดองค่ะ
เดี๋ยวผมลอง20 บาทก่อนครับ
เจ้าได้ค่ะ
ครับ ลุงนี่ต้มตึงวันกว่าครับ
กลางวันนะแต่นี่ไปนะ
อืม
กลางวันจะเริ่มต้มกัน
ต้มไปเรื่อยๆจนกว่าจะ ออกพรรษากันหรือว่าเข้าพรรษานะครับ
ครับเอาภาษาพุ่นเนาะ
ออกพรรษาเนาะ
เอาภาษาก็ต้มเลยเอาภาษาก็พัก3 เดือนเลย
อ๋อเข้าพรรษาพัก
ครับไปต้มเลย
3 เดือนแล้วก็ออกพรรษาก็ต้มรอบหนึ่ง
ครับ
นี่ต้มมากี่วันแล้วครับลุงนี่
นี่กำลังจะต้ม วันวานี่
ต้มหมูวะ
ครับนั่นแต่มันละ
อ๋อ ต้ม ที่ในหม้อมันก็ไปเกาะในตะกร้าแล้วก็เป็น
ตักขึ้นใส่
ตักเป็นใส่เหมือนกัน
น้ำจานนะไปเก็บจานนะนี่
อ๋อ
เก็บไว้ หมูแล้วจะตั้งบ้าน
ครับนี่ตั้งแต่ว่าได้เป็นก้อนดีแล้วก็ครับ
เดี๋ยวสองสามน้ำนะ
อืม
สองน้ำ
ค่ะ
ครับครูบีมขอโทษนะครับที่รบกวนนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บ่อเกลือแล้วครับครูที่สอนหนึ่งบ่อตัวนี้
ค่ะ อ๋อ ตอนนี้อยู่ไหนก็ค่ะ
อยู่บ่อเกลือแล้วครับกำลังจะขึ้นไป ถ้าจากบ่อเกลือเข้าไปที่เปียงซ้อประมาณ กี่นาทีนะครับ
อ๋อประมาณ1 ชั่วโมงค่ะ
<laughs> ผมก็นึกว่าไกลครับ โอเคครับ
บ่ใกล้ค่ะหูตังมาเปียงซ้อเหมือนก็ค่ะ
ยังครับเดี๋ยวผมว่าจะไปตาม GPS เป็น GPS ที่เขาปักไว้คือถูกต้องแล้วครับเนาะ
ค่ะมาตาม GPS ได้เลยค่ะ
อ๋อโอเคครับ1 ชั่วโมงนะครับผมก็นึกว่าไกลครับ <laughs> โอเคครับ
ประมาณ 1 ชั่วโมงเลยค่ะ
ครับครับเดี๋ยวเจอกันครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะเดี๋ยวค่ะ
ผมมุ่งหน้าเข้าสู่บ้านเปียงซ้อ เป็นจุดหมายที่ผมตั้งใจ จะไปเยือนในครั้งนี้ และมีเป้าหมายอยากจะจัดค่ายอาสาแบกเป้ช่วยน้องครั้งที่ 11
ขอสูบยางรถนะครับ
ชื่อยางครับ
สูบยาง
อ๋อสูบยาง
สมาร์ทต่อไปกลางเต้นกันที่ไหนครับนี่
กลางเต้น
ครับ เอาไปเปียงซ้อนะ
แต่มันน่าจะมีร้านต่างๆน่าจะฟรีอ่ะ แต่มันน่าจะมีร้านในห้องน้ำ
อ๋อ อ๋อ หนาวอีกแบบมีปัญหาครับอาบก็ได้น้ำ
หนาวพี่
<laughs> ครับ
ต้องพอตีใกล้ๆห้องน้ำ วันนี้น่าจะบ่ใครร้ายมั้ง
อืม
มันสูงเลยมันสูงกว่าเขาเลย
แต่ก็มีนักท่องเที่ยวขึ้นมาเรื่อยๆครับเนาะ
มีตลอดนะพี่เดี๋ยวนี้ก็น่าจะมีนะพี่ช่วงนี้นะหน้าหนาวเนาะ
อืม
เขาขึ้นครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับพี่
ในทุกๆปี ผมมักจะออกสำรวจโรงเรียนในถิ่นทุรกันดาร เพื่อไปส่งมอบความสุข และส่งต่อความรู้สึกในวัยที่ผมเคยเป็นเด็กที่เคยได้รับการช่วยเหลือจากพี่ๆค่ายอาสา ซึ่งเป็นน้ำใจที่หาได้ยากในยุคปัจจุบัน การเติบโตเป็นผู้ใหญ่ในวันนี้ ผมไม่เคยลืมความรู้สึกตอนที่ผมเคยเป็นเด็ก ได้เรียนรู้จนมาปัจจุบัน ความเจริญที่พัฒนา ทุกเส้นทางล้วนแต่มีเหตุผลที่แตกต่างกัน
ก็เดี๋ยว เราจะขับมอเตอร์ไซค์ไปเรื่อยๆจนถึงนู่นเลยครับนู่นจนถึงปลายยอดเกือบจะปลายยอดโรงเรียนมาเปียงซ้อ เปียงซ้อ เปียงซ้อ พอดีผมจะมาทำค่ายอาสาครับก็เลยมาเช็คความพร้อมว่าเราช่วยอะไรเขาได้บ้าง
โรงเรียน
ครับ
ว่าในโซนนี้มันก็จะกันดารพอกันเลยถ้าดูจากตรงนั้น
ทางมัน
แต่เรื่องโรงเรียนเลย
จริงๆมันก็ทำน่าจะเหมือนจะดีนะ
เนี่ยทำไมตรงเนี้ยทำได้เนี่ย
แต่ใช้ไปใช้ไปลื่น ตรงนี้ตรงแยกเนี้ย <laughs> มัน
เนี่ยเส้นเดียวกันเนี่ย เส้นเดียวกันนะ
น่าจะคนละงบประมาณนะครับ <laughs>
แต่อันเนี้ยเหมือนทำใหม่หมด
ครับ
เนี่ยมันเส้นเดียวกัน ถ้าจะทำตรงนี้ขึ้นไปความเจริญจะขึ้นไม่เยอะเลย
อืม
ความเจริญเรื่องโฮมสเตย์เรื่องคนอยากเที่ยวอ่ะ บางทีคนมาเที่ยวหนึ่งรีวิวแนะนำไปเที่ยวหนึ่งคนก็ท้อแล้ว
ครับ
การเดินทาง
มาพี่ สวัสดีครับครูครับอันโรงเรียนนี่มีนอนทั้งหมดกี่คนครับ
163 คน
อ๋อ13อะ นอนที่นี่รู้สึกว่า จะเป็นคน อยู่ในบริเวณนี้ใกล้ๆหมดเลยครับหรือว่า
ครับพื้นที่บริการ3หมู่บ้านเนี่ยครับ แต่มีอยู่1หมู่บ้านบนบกอุ้มไปแห่ม3กิโลไปตั้งบุญครับ
อ๋อ จากนี่ไปแหม3 กิโลก็ครับเกิดแล้วออนเตียวเตียวไปเตียวมากะ
ครับ3 กิโลไป ละอ่อนบางส่วนนอนตีหอพักละอ่อนน้อยเปิ้นก็อยากให้ผู้ปกครองมาส่งแล้วก็ไปปิกครับ หอพักเฮาอยู่ตรงนี้
อืมก็คือมีออนนอนนี่ประมาณกี่คนครับ
หอพัก ประมาณ30กว่าคนนี่แต่อยู่ที่ฤดูกาลนำกำบางฤดูกาลที่เป็นฤดูกาลเก็บเกี่ยวเปิ้นก็จะน้อยไปหน่อยเปิ้นไปช่วยครอบครัวทำงาน
ทีนี้หนาวนักกว่าครับ
ปีนี้ก็หนาวอยู่ครับ ทุกปีก็หนาวแต่เฮา สภาพอากาศ ค่อนข้างที่จะว่า มันเป็นพื้นที่สูงพื้นที่ทุรกันดารถ้าฝนตกก็ตกหนักถ้าหนาวก็หนาวหลายเนาะ
อืม
ฝนตกอย่างเงี้ยฝนตกตลอดเลยช่วงฤดูฝนตก
ครับ ถนนหนทางก็เข้ามาก็
ลำบากครับ
ค่อนข้างจะนี่อยู่เนาะครับเนาะ
ครับ แล้วก็ติดชายแดนตัวไปแหมกิโลหรือว่า500เมตรฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งต่างประเทศลาว
ครับ
ติดชายแดน
นอนที่มาเฮียนนี่คือแต่งชุดแบบนี้หมดเลยครับครู
ละออนของเฮานี่จะมีการแต่งกายเป็นระเบียบของเรียนอยู่แล้วครับวันนี้วันพฤหัส
ครับ
จะเป็นชุดพละของเรียน
อ๋อ
ศุกร์ชุดพื้นเมือง
คือแบบหน้าหนาวอี้นอนก็ต้องใจเสื้อผ้าดี
แม่นครับ
ป้องกัน
อากาศถ้าฝนตกก็ตกตึงปีถ้าหนาวก็หนาวมากหนาวมากมันจะมีลมด้วยครับ
อากาศหนาวเนาะ ครับ
มีผมมาอยู่นี่5ปีมาอยู่ปีแรกนี่พื้นหญ้านี่เป็นแม่คะนิ้งครับยอดหญ้าจะเป็นยอดน้ำแข็งหมดนะครับ
อืม
อากาศหนาวก็หนาวหนัก เป็นลม
ผมเข้ามานี่ก็รู้สึกว่าเย็นเย็นอยู่
ครับเย็น
แต่เมื่อคืนนี่ไม่แน่ใจว่าประมาณไหนเนาะครับเนาะ
ครับ จะไปพักทางใดครับวันนี้
ยังไม่ได้จองเลยครับ
ครับ
เดี๋ยวว่าอย่าไปดูพักไกลๆนี่แหละครับแล้วก็พรุ่งนี้เจ้าจะขึ้น มาแอวชมบริเวณหมู่บ้านแล้ว
ครับ
ชมบรรยากาศ รอบๆบ้านเปียงซ้อเลย
จากการสอบถามพูดคุยกับคุณครูในโรงเรียน ก็ทำให้ผมได้รู้ว่าโรงเรียนเปียงซ้อ มีเด็กในพื้นที่ดูแลอยู่ทั้งหมด3หมู่บ้าน และมีหมู่บ้านบวกอุ้ม ที่ไกลจากโรงเรียนไปอีก3กิโล การเดินทางมายังโรงเรียนในพื้นที่ห่างไกล ผมมักจะพบเจอกับความน่ารักของเด็ก ที่ใสบริสุทธิ์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องวัฒนธรรมประเพณี หรือสิ่งแวดล้อมที่ซึ่งแตกต่างกับในเมือง การได้รับโอกาสของเด็กในพื้นที่ห่างไกล ยังถือว่าน้อยมาก การช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ เป็นหน้าที่โดยตรงของมนุษย์ แม้เราไม่รู้จักที่จะช่วยเหลือผู้อื่น สักวันหนึ่งไม่ว่าเราก็คนที่เรารักก็ต้องตกทุกข์ได้ยาก โดยไร้ผู้คนสนใจ การช่วยเหลือคือ การช่วยให้เพื่อนมนุษย์ดำรงชีพอยู่ได้โดยปกติสุขภายใต้กิจกรรม ที่เขากระทำอยู่ จะโดยสมัครใจ หรือโดยจำเป็นก็ตาม การช่วยเหลือผู้อื่นก็ต้องทำในสิ่งที่เขาพอใจ และไม่เกินความจำเป็นสำหรับเขา ไม่ใช่ทำสิ่งที่เราพอใจ และคิดว่ามันน่าจะทำธรรมชาติของมนุษย์ทำให้เราอยากช่วยเหลือคนอื่น ความรู้สึกนี้เป็นสิ่งที่ปลูกฝังใน DNA ของเรา หรือในตรงกันข้าม DNA ของคนเห็นแก่ตัว ได้ถูกคัดกรองให้มีน้อยลงไปเรื่อยๆ ผ่านกระบวนการวิวัฒนาการ ร่างกายของคนเราผลิตฮอร์โมนแห่งความสุขอย่างเช่น เซโรโทนิน และออกซิโทซินเวลาเราได้ช่วยเหลือคนอื่นและได้รู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของสังคม มนุษย์เราเป็นสิ่งมีชีวิต ที่ชอบหาเหตุผลมาสนับสนุนการตัดสินใจอยู่เสมอ
ไปไหนมาครับ อ๋อเกี่ยวข้าวเหรอ ที่หมู่บ้านบวกอุ้มเนี่ยไปอีกไกลไหม
ไม่ไกล
อ๋อ แล้วที่นี่ส่วนมากทำอาชีพอะไรเหรอ
อาชีพไร่
ทำไร่เนาะ
ผมออกเดินทางสำรวจไปยังหมู่บ้านบวกอุ้ม จากการที่ได้พูดคุยกับคุณครู ที่บอกว่ามีเด็กที่กินนอนอยู่โรงเรียนเกือบ 30 ราย เนื่องจากมีบ้านที่อยู่เส้นทางห่างไกลจากโรงเรียน ซึ่งก็ทำให้ผมเข้าใจแล้วว่าทำไมถึงเดินทางไปกลับบ้านไม่ได้ แล้วพบกันแบกเป้ช่วยน้องครั้งที่ 11 โรงเรียนบ้านเปียงซ้อวันที่ 10-12 ธันวาคม พ.ศ. 2565 นะครับ